Cut หรือปัจจัยด้านการเจียระไนมีผลต่อความสวยงามของเพชรอย่างไรนั้น คลิปนี้มีคำตอบค่ะ คนรักเพชรอย่าลืมกดติดตาม หัวใจ คอมเมนต์ และแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ การได้มาซึ่งเพชรที่งดงามนั้น จะต้องผ่านการคัดสรรเพชรธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบจากผู้ชำนาญการ ให้คงความเป็นธรรมชาติทั้งขนาดและรูปร่างให้มากที่สุด แล้วจึงเข้าสู่กระบวนการ Cut หรือการเจียระไนคือการตัดแต่งเพชรให้ได้เหลี่ยมและสัดส่วนที่เหมาะสม ต่อการสะท้อนของแสงให้เพชรเปล่งประกายระยิบระยับได้มากที่สุด การเจียระไนจึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญมากต่อความสวยงามของเพชร GIA จึงได้แบ่งเกณฑ์การเจียระไนไว้ดังนี้ Excellent Very good Good Fair Poor การเจียระไนจะต้องไม่ตื้นหรือลึกเกินไป หากตื้นเกินไป แสงที่กระทบจะส่องลงด้านล่างของเพชร การส่องประกายของเพชรจะลดน้อยลง หากลึกเกินไป แสงที่กระทบจะสะท้อนออกทางด้านข้างของเพชร ทำให้แสงไม่ส่องประกายเท่าที่ควร เพชรที่ผ่านการเจียระไนมีสัดส่วนที่สวยงาม สมมาตร และผ่านการขัดเงาที่ดี จะสะท้อนแสงไฟส่องประกายระยิบระยับงดงามค่ะ เราสามารถทราบค่าการเจียระไนหรือ cut ได้จากใบเซอร์จากสถาบันที่น่าเชื่อถือ การเลือกซื้อเพชรที่มีใบเซอร์จากสถาบันที่น่าเชื่อถือ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการเพชรคุณภาพสูงค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตาม กดใจ คอมเมนต์ และแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ